สวัสดี ฉันคือก้อนหิน ตัวฉันแข็งแข็งหนักหนักๆไม่สวยเหมือนดอกไม้ ใครๆก็มองฉันเหมือนเศษก้อนอะไรไม่รู้ ไม่มีค่า บางครั้งฉันนอนนิ่งๆอยู่ริมทางจนถูกเหยียบซ้ำโดยไม่รู้ตัวเลย แต่รู้ไหม ก้อนหินอย่างฉันนี่แหละ คือหัวใจสำคัญในการสร้างบ้านหลังใหญ่ให้อบอุ่น เมื่อฉันถูกรวมกับทรายน้ำและซีเมนต์ ฉันจะกลายเป็นปูนแข็งแกร่ง ที่ใช้สร้างผนังหลังคาและพื้นบ้านที่เธอเดินเล่นอยู่ทุกวัน ฉันภูมิใจมากเลยนะ ที่แม้ตัวจะเล็กดูไม่มีค่า แต่ก็ได้อยู่ในทุกมุมของบ้าน ช่วยให้บ้านของเธอแข็งแรงปกป้องเธอจากฝนลมและแดดทุกวัน ถ้าวันหนึ่ง เธอได้วิ่งเล่นในบ้านอย่างมีความสุข อย่าลืมนึกถึงฉันนะ ก้อนหินน้อยที่แอบอยู่เงียบๆในผนังบ้าน เฝ้าดูแลเธอด้วยใจทั้งก้อนเสมอเลย จบแล้วขอบคุณที่รับชมจ้า ฉันมีเรื่องราวมหัศจรรย์อื่นๆ อีกมากมายเลยนะ ช่วยกดติดตามฉันไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน